ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะจับใจ
ดูหน้า นี่ดูมาที่คลื่มคลื่มคลื่มเออเออเต้นรำมา
ระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะจับใจ
สายน้ำ
ระบำชาวเกาะ โอ้ยไพเราะเสนาะจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
นี่นี่ดูหน้านี่เธออาจทรายดังคลื่นคลื่น
ได้รอบเดียวอะ
โอ้ยเมื่อกี้ออกจะเต็มที่สวยงามมากพออัดวิดีโอไม่ทำรำระบำชาวเกาะเร็ว
ไอ้ถุงนี่วางก่อนได้ไหม
อ้าวรำระบำชาวเกาะ
มันตกมันไม่ได้
ดูหน้าไม่เต้นเหรอลูกรำระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะจับใจ
เกรงใจเราไม่เอามา
คืนคืน
หาซื้อไม่ได้
ทอหาดทรายดังคลื่นคลื่น
กระเทาะหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระเทาะหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระเทาะหาดทรายไหนไหนเต้นเทคเต้นเทคแล้วตึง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 เร็วตึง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 เงี้ย
รำระบำชาวเกาะไพเราะเสนาะจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
กระเทาะหาดทรายดังคลื่นคลื่นแล้วไหนคลื่นคลื่นสิ